Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. Every single day, I'm gonna make something great. That's my way.
สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ คลิปวิดีโอนะคะจาก YouTube ของเปิ้ลนะคะ V88 ค่ะรถกระบะเกรดเอสาขาลาดบัวหลวงอยุธยานะคะ วันนี้นะคะเปิ้ลมีรถกระบะสวยๆเข้าใหม่นะคะ มานำเสนอให้กับพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ เดี๋ยวตามเปิ้ลไปชมกันเลยค่ะ คันนี้นะคะเป็น Isuzu D-Max นะคะ เป็น All New นะคะ ตัวแคปนะคะ เครื่องยนต์ 2,500 cc ตัว S นะคะ คันนี้เพิ่งเข้ามาสดๆ ร้อนๆ เลยนะคะพี่ๆค่ะ สำหรับพี่ๆท่านใดนะคะ ที่เป็นสาวก Isuzu อยู่นะคะ ไม่ควรพลาดนะคะ คันนี้สวยมากจริงๆนะคะ ในส่วนของล้อแม็กนะคะ เราใส่ล้อแม็กเวลขอบ 18 สวยๆ เท่ๆ แบบนี้ให้เลยนะคะพี่ๆค่ะ เข้ากับตัวรถมากๆนะคะ เป็นแม็กใหม่ยางใหม่นะคะ พร้อมกับสเกิร์ตสวยๆ รอบคันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ คันนี้นะคะ ปรับทรงหล่อๆเลยนะคะ ให้กับพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ ที่มีใจรัก Isuzu All New นะคะ โฉมตัวนี้นะคะ เป็นโฉมตัว S นะคะ รถปี 2015 นะคะ รถสวยมากๆนะคะ เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆด้วยนะคะ สำหรับพี่ๆท่านใดนะคะ ที่สนใจคันนี้นะคะ เดี๋ยวเปิ้ลขอแจ้งราคานิดนึงนะคะ ราคาอยู่ที่ 459,000 บาทเท่านั้นนะคะ เป็นรถปี 2015 นะคะ แม็กใหม่ยางใหม่พร้อมสเกิร์ตรอบคันนะคะ เราแถมให้เลยนะคะ ลูกค้าขาไม่มีบวกเพิ่มแน่นอนนะจ๊ะ ในส่วนของตัวรถนะคะ เป็นรถแคปนะคะ สามารถเปิดแคปได้นะคะ กระจังหน้าของเขานะคะโฉม All New นะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ติดสติกเกอร์ X Series ให้อีกนะคะ พี่ๆค่ะติดสติกเกอร์ X Series สวยๆ ให้กับพี่ๆอีกนะคะสำหรับคันนี้นะคะ จัดหนักจัดเต็มมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแม็กใหม่ยางใหม่นะคะ สเกิร์ตรอบคันนะคะ พร้อมกับสติกเกอร์ X Series นะคะ เราไม่บวกเพิ่มเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เราจัดเต็มให้กับลูกค้าเลยนะคะ สำหรับพี่ๆท่านใดที่สนใจนะคะ เปิ้ลเปิดจองออนไลน์ด้วยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดที่ยังไม่สะดวกมานะคะ แต่ชอบรถคันนี้นะคะ ล็อกรถคันนี้ไว้ได้เลยนะคะ หากใครนะคะที่ผ่านมาเส้นนี้นะคะ อยากเข้ามาชมรถจริงนะคะ โทรเข้ามาหาเปิ้ลได้เลยนะคะ 088-860-1734 นะคะ V88 ค่ะสาขาลาดบัวหลวงอยุธยานะคะ ในส่วนของพี่ๆท่านใดนะคะ ที่เคยติดแบ็คลิสต์นะคะ สามารถโทรเข้ามาพูดคุยกับเปิ้ลได้เป็นเคส by เคสนะคะ สามารถออกได้ทุกคันดันให้กับทุกเคสแน่นอนนะคะ ทุกๆเคสนะคะ เรามีทางออกให้กับพี่ๆแน่นอนนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นในส่วนของกระบะท้ายนะคะ ติดสติกเกอร์ X Series สวยๆเลยนะคะพี่ๆคะรถสวยมากๆนะคะ เปิ้ลเชื่อได้เลยว่าคันนี้นะคะ อยู่ไม่นานแน่นอนนะคะ มาจอดแป๊บเดียวเดี๋ยวมีเจ้าของแล้วนะคะ สำหรับพี่ๆท่านใดนะคะ ที่มาทางออนไลน์ของเปิ้ลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook YouTube ต่างๆนะคะ เปิ้ลมีส่วนลดพิเศษให้ด้วยนะคะสำหรับลูกค้าออนไลน์ที่น่ารักทุกท่านนะคะ โทรเข้ามาหาเปิ้ลได้เลยนะคะ ปรึกษาเคสได้ที่เบอร์ 088-860-1734 นะคะ หรือหากโทรเบอร์เปิ้ลไม่ติดนะคะ โทรมาที่เบอร์ของสำนักงานได้นะคะ 087-451-2222 นะคะ เปิดทุกวันนะจ๊ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นสติกเกอร์นะคะ Space Cab นะคะ หรือว่าเปิดแคปได้นั่นเองนะจ๊ะ สำหรับพี่ๆท่านใดที่เป็นสาวก อีซูซุอยู่นะคะ อย่างที่เปิ้ลบอกนะคะว่าคันนี้ไม่ควรพลาดนะคะ X Series นะคะ เรามากี่คันนะคะ แป๊บเดียวเราก็ได้ขายเลยนะคะ รถสวยจริงๆนะคะ มาชมในส่วนนะคะของเครื่องยนต์กันบ้างนะคะ เครื่องยนต์ 2,500 ซีซี เชื้อเพลิงดีเซลนะคะ รถไม่เคยติดแก๊สนะคะ รถไม่เคยติดแก๊สนะคะ พี่ๆค่ะ รถของเราทุกคันนะคะ มีรับประกันหลังการขายให้ 1 ปีเต็มนะคะ เลขเครื่องเลขถังนะคะ ตรงตามสำเนาแน่นอน 100% นะคะ ซื้อสดสามารถโอนเล่มได้เลยนะคะ อย่าลืมนะคะ หากพี่ๆท่านใดนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปแล้วนะคะ เปิ้ลฝากกดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วก็กดติดตามเปิ้ลด้วยนะคะ ทางช่องทาง YouTube นะคะ ตอนนี้นะคะ ช่องทาง YouTube นะคะ มีคนติดตามค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะคะ เปิ้ลก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ ที่สนับสนุนนะคะ หรือว่ากดติดตามเปิ้ลไว้นะคะ เปิ้ลสัญญาว่าจะมาทำคลิปนะคะ รถสวยๆให้กับพี่ๆได้ชมกันทุกๆวันเลยนะจ๊ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของภายในนะคะ ภายในมาในโทนสีดำล้วนนะคะสำหรับพี่ๆท่านใดที่ชื่นชอบนะคะ รถสวยๆโปรโมชั่นดีๆนะคะ สามารถโทรเข้ามาพูดคุยกับเปิ้ลได้นะคะ เปิ้ลพร้อมสู้ทุกคันดันให้กับทุกเคสแน่นอนนะคะ อย่าลืมนะคะ กดติดตามเปิ้ลด้วยนะคะ ทางช่องทาง YouTube นะคะ หรือว่าเพจ Facebook ต่างๆนะคะ ลูกค้าค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวเปิ้ลขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ พรุ่งนี้เปิ้ลจะมาทำคลิปรถอะไรฝากติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ